สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอเช่นเคยนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone XS Max นะครับ เป็นสีโกนะครับ หรือสีทองนั่นเองนะครับ เป็นตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับผม ก่อนรับชมนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม โอเค มาดูเครื่องกันเลยเนาะ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีรอยนะ ไม่มีรอย อันนี้รอยมือผม นี่นะฮะ เครื่องนี้จะแทบจะไม่มีรอยเลยอะ จะว่าไม่มีรอยก็ได้นะ มันไม่มีรอยจริงๆ สภาพสวยมากๆ นะครับ รอยเยอะๆเดี๋ยวรอยมือผมนั่นแหละครับ นะฮะ ประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะฮะ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค มาดูถึง นะฮะ ความจุแบตเตอรี่นะครับ ก็สุขภาพแบตอยู่ที่ แปดสิบสาม เนาะ ใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับผม แล้วก็มาดูถึงเรื่องนี้นะฮะ XS Max นะครับ เครื่องไทยนะครับผม นะฮะ เครื่องไทยเนาะ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัดซิมในการใช้งานนะครับ โอเค เรามาดูกันถึงเรื่อง ของเสียงเนาะ มาเทสเสียงกันหน่อย ลำโพงบนลำโพงล่างออกปกตินะครับ โอเคนะฮะ สมบูรณ์แบบเนาะ เครื่องปกติทุกอย่าง มาถึงเรื่องกล้องถ่ายภาพกันนะครับ หรือกล้องถ่ายรูปนั่นเอง นี่นะฮะ สแกนได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ลองถ่ายกันชึบ อันนี้คือภาพที่ถ่ายนะครับ นี่ภาพที่ถ่ายแล้วนะครับ ปึ๊บ เนี่ย ก็ชัดคมสวยงาม เช่นเคยนะครับ โอเค นี่มาถึง ภาพ ถ่ายภาพด้านบนเนาะ หรือภาพ กล้องหน้านะครับ นี่ฮะ กล้องหน้าก็ยังสวยสดงดงามอยู่นะครับ ยังทำงานใช้งานได้ดีเลยทีเดียว โอเค เครื่องไม่ได้เกิด เครื่องไม่ได้เคยแกะเคยซ่อมนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ XS Max นะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สีทองเครื่องสวยงาม ก็จะมีเป็นสายชาร์จให้นะครับ แล้วมีเป็นหัวชาร์จให้นะครับของเขานะครับผม แล้วก็มีเป็นหูฟังนะครับ อาจจะดูเก่าๆหน่อยนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติเนาะ โอเค สำหรับเจ้าตัว XS Max ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเพจ แอดเฟซ แอดไลน์มาได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องจะลงให้อีกทีที่หน้าเพจนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ